จะเล่า จะเล่าประสบการณ์ ประสบการณ์สมัย ตอนที่ยังไม่ได้บวช ประสบการณ์ ตอนที่ยังเป็นคฤหัสถ์ ยังไม่ได้ออกบวช ประสบการณ์ตอนที่ไปขับรถ ไปขับรถเทรลเลอร์ ไปขับรถเทรลเลอร์ ส่งตู้คอนเทนเนอร์ ขับรถพ่วง รถเทรลเลอร์ส่งตู้คอนเทนเนอร์อยู่ที่ <coughs> บริษัท สยามคอนเทนเนอร์ อยู่ที่ <coughs> สมุทรสาคร วิ่งตู้ รับส่งตู้คอนเทนเนอร์ จาก มหาชัยไปลาดกระบัง ไป จากลาดกระบัง ไปแหลมฉบัง เรียกว่าขับรถส่งตู้คอนเทนเนอร์ <coughs> จะเล่าเรื่องการ <coughs> ที่เรา หลับใน การขับรถ เราได้พักผ่อนน้อย เวลาที่เราขับรถ ใหญ่เวลาที่เราขับรถพ่วงเวลาที่เราขับรถบรรทุก การหลับการนอนของเรามันไม่ค่อยมีเวลาได้หลับได้นอน วันหนึ่งได้นอนไม่กี่ชั่วโมงนี่เรียกว่าการขับรถบรรทุก การขับรถใหญ่การขับรถพ่วง <coughs> เวลาจะนอนไม่ค่อยมีส่วนมากจะอยู่ กับการ ทำงานมากกว่าจะอยู่กับการขับรถอยู่ตลอด เวลาพักผ่อนน้อยเรียกว่า สมัยตอนที่ไปขับรถ <coughs> เราจะเล่าเรื่องประสบการณ์ของ การหลับใน เพราะทุกคนจะหนีไม่พ้น เมื่อเรา พักผ่อนน้อยเวลาที่เราไปขับรถ เวลาที่เรา <coughs> ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน โอกาสที่เราจะประสบอุบัติเหตุ มันก็จะมีมาก แต่ถ้าเรา เคย สร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีเป็นผู้ที่ มีจิตใจสูง เทวดา คุ้มครองรักษาเรียกว่า เราขับรถ หลับใน นับครั้งไม่ได้นับครั้งไม่ถ้วน ช่วงเวลาที่เราขับรถอยู่ เราก็ยัง <coughs> เมื่อก่อนเรายังไม่รู้เรื่องของ สภาวะจิตใจวิญญาณ เรายังไม่เข้าใจเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด เรายังไม่เข้าใจเรื่องของเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าเราไม่รู้สิ่งที่มันเหนือ ยิ่งไปกว่าสภาวะของคนของมนุษย์เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันเป็นสิ่งที่เรา ไม่สามารถอาจที่จะรู้ได้ถ้าเราไม่ได้ มาประพฤติปฏิบัติธรรมและมาเรียนรู้เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องของภพภูมิต่างๆเรียกว่าถ้าเรายังไม่ได้ศึกษาเราจะไม่รู้เราจะไม่เข้าใจว่า สิ่งที่ เหนือ กว่าร่างกายของมนุษย์ เป็น สิ่งที่มันเป็นกายทิพย์กายละเอียดที่มีอยู่ในเบื้องบน เราจะไม่รู้เราจะไม่เข้าใจว่าการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกเป็นมาอย่างไร จากภพเบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบนเรียกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่เป็นสภาวะของจิตใจของสัตว์ที่ไม่ได้มี สภาวะร่างกายเป็นมนุษย์เรียกว่าพวกที่มีกายทิพย์อย่างเช่นพวกเทวดากามภพ รูปพรหมอรูปพรหมหรือ พวกอริยบุคคลผู้ที่ อยู่ในชั้นรูปภพ คือสำเร็จเป็น อริยบุคคล คือเป็น เทวดาชั้นรูปภพพวกที่อยู่เหนือสมมุติอยู่เหนือ กามอยู่เหนืออารมณ์ปรุงแต่งแบบ เทวดากามภพแต่ว่าเป็นเทวดาชั้นรูปภพ พวกที่ สำเร็จเป็นอริยบุคคลแล้วนี่เรียกว่าพวกเขาจะได้กายทิพย์คือ เทวดากามภพรูปพรหมอรูปพรหม หรือเทวดารูปภพ พระอริยบุคคล นี่เรียกว่าเป็นสัตว์ที่ ตายจากภพของมนุษย์ไปแล้วแต่ว่าไปจุติอยู่ใน ภพเบื้องสูงเรียกว่า มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยในการอยู่ร่วมกันอยู่ในโลกอยู่ในสงสาร ถ้าเราเป็นผู้มีศีลมีธรรมถ้าเราเป็นผู้เคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากถ้าเราเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าเราเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในการอยู่ร่วมกันในการใช้ชีวิต มันจะมีสิ่งที่ตามรักษาคุ้มครองเราอยู่เรียกว่ามันจะมีสิ่งตามรักษาคุ้มครองจิตใจของเราอยู่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันอยู่เหนือสมมุติมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถอาจที่จะรู้ได้ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็มีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันละเอียด สิ่งที่เราไม่สามารถที่อาจจะรู้จะเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เราจะต้องสัมผัสได้ด้วยประสบการณ์ จะต้องสัมผัสได้ด้วยจิตใจวิญญาณที่มันเกิดจากการกระทบสัมผัสกันภายใน หรือสิ่งที่มันเหนือการมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เรียกว่ามันจะต้องอาศัยสัมผัสพิเศษของแต่ละบุคคล ถึงจะสามารถสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ ถึงจะรู้ว่าสัตว์ประเภท ที่มาอยู่มาอาศัยกับเรา มาคอยรักษาคุ้มครองเราเป็นสัตว์ประเภทไหน เรียกว่ามันจะต้องมีการประพฤติปฏิบัติธรรมถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจได้ ตอนที่เราขับรถ <coughs> เราก็เกิดอาการวูบอาการหลับใน นับครั้งไม่ได้ นับครั้งไม่ถ้วน แต่เราก็สามารถ รู้สึกตัวขึ้นมาได้ทุกครั้ง เรียกว่าหลับไปก็สามารถรู้สึกตัวขึ้นมาได้ แต่เราดูเราเห็นคนอื่นเวลาเขาหลับใน ทำไมเขา ทำไมรถเขา ต้อง ตกข้างทาง รถเขาทำไมต้องชนกัน รถเขาทำไมต้อง ตกป่าตกเหว หรือเกิดอุบัติเหตุ เรียกว่าการหลับในเหมือนกัน นี่เรียกว่ามันเป็นเรื่องของบุญบารมีที่เราเคยสะสมไว้ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่มันเหนือสมมุติ สิ่งที่ไม่อาจจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มันจะต้องสัมผัสได้ด้วยประสบการณ์ สัมผัสได้ด้วยเรื่องของจิตวิญญาณแค่นั้น <coughs> ที่เราไม่เป็นอะไร ที่เรารอดพ้นมาได้ทุกวันนี้ จนเรามาประพฤติปฏิบัติธรรม จนเรามาเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณ เราจึงได้รู้ได้เข้าใจ เรื่องของสภาวะสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างดี เรื่องของการอาศัยกัน เรื่องของการอยู่ร่วมกัน ในสภาวะของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ มันมีทั้งกายหยาบและกายละเอียด เรียกว่า กายละเอียดที่เป็น ภพเบื้องสูง กับกายที่เป็นอยู่ในภพเบื้องล่างเบื้องต่ำ เช่นพวกสัตว์นรก พวกภูตผีปีศาจ พวกอสุรกาย พวก เปรตวิสัย พวกนี้เรียกว่าอยู่ภพเบื้องล่างเบื้องต่ำ พวกที่ไม่เคยสร้างคุณงามความดี ส่วนพวกที่เคยสร้างคุณงามความดีก็ได้เป็น เทวดากามภพ พวกรูปพรหมอรูปพรหมที่มีจิตที่มีพลัง จิตที่มีสมาธิ พวกอริยบุคคล เทวดารูปภพ ชั้นเทวโลก นี่เรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัย ในการอาศัยกันในการอยู่ร่วมกัน ในการตามรักษาตามคุ้มครองสภาวะจิตใจของผู้ที่มีศีลมีธรรม ของผู้ที่มีบุญบารมี มันจะมีสิ่งเหล่านี้ติดตามเราไป ไม่ว่าเราจะไปเกิดภพไหนชาติไหน บุญบารมีที่เราเคยสะสมไว้มันก็จะตามไปปกปักรักษาคุ้มครองเราเราไม่ต้องไปสวดไปอ้อนวอนไม่ต้องไปขออะไรทั้งนั้นเราพัฒนาจิตใจของเราให้มันสูงด้วยความเมตตาความกรุณาความมุทิตาความอุเบกขาสภาวะทางจิตใจต้องรู้จักให้ทานรู้จักเสียสละรู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นรู้จักการรักษาควบคุมสำรวมระวังทางจิตใจวิญญาณไม่เบียดเบียน นี่เรียกว่าเป็นหนทางที่จะทำให้จิตใจเกิดสมาธิเกิดความตั้งมั่นจะได้เกิดปัญญารู้เห็นสิ่งเหล่านี้เรียกว่าหนทางที่จะทำให้เรามี สภาวะจิตใจที่มีฤทธิ์มีอำนาจที่มีบุญวาสนาบารมีที่จะมีสิ่งตามคุ้มครองเราปกปักรักษาเรามันเป็นผลมาจากการประพฤติปฏิบัติการสร้างคุณงามความดีของเราเรียกว่า ทานศีลสมาธิปัญญาหรือเมตตากรุณาความมุทิตาอุเบกขาทางจิตใจนี่เรียกว่า สิ่งที่จะตามคุ้มครองเราเพราะฉะนั้น การที่เราได้มาออกบวชมาประพฤติปฏิบัติเราจึงได้รู้ได้เข้าใจประสบการณ์เกี่ยวกับการ ที่เรา ไม่มีสติระลึกรู้ตัวแต่ว่าเราจะรู้สึกตัวขึ้นมาก็ต่อเมื่อ จิตใจของวิญญาณของเรามันมีสิ่งที่คอยรักษามันมีสิ่งที่คอยคุ้มครองแม้แต่ตายแล้วก็ฟื้นกลับมาได้ถ้าคนที่มีบุญมีบารมีเรียกว่าเราผ่านประสบการณ์เรื่องตายแล้วฟื้น มาแล้วนี่เรียกว่าเราถึงรู้ถึงเข้าใจเหตุของการอาศัยกันเหตุของการอยู่ร่วมกัน บุญบารมีที่เคยสะสมมาไม่มีอะไรทำให้เรา ทางทำให้เรา จิตใจของเรามัน คิดมันหลงไปในทางที่ไม่ดีได้แม้แต่เราหลับแล้วเราก็ยัง ไม่มีสิ่งเหล่านี้ ที่เป็นพวก สัตว์เบื้องล่างเบื้องต่ำ ที่จะมารบกวนเราได้ถ้าเราเป็นคนมีศีลมี สมาธิมีปัญญาเป็นคนที่มีบุญบารมีสิ่งที่มี อำนาจก็จะปกปักรักษาคุ้มครองเราทางจิตใจวิญญาณไม่ให้สิ่งที่มันเป็นอัปมงคลไม่ให้สิ่งที่มันเป็นสัตว์เบื้องล่างเบื้องต่ำภูตผีปีศาจต่างๆเข้ามาอยู่ใกล้เราได้มันจะมีเทวดา มีแต่มีสิ่งที่มันเหนือ ความคิดสิ่งที่มันไม่อาจจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า รูปพรหมอรูปพรหม นี่เรียกว่าสิ่งที่มาคอยคุ้มครองเราเรื่องจิตเรื่องใจเรื่องวิญญาณความรู้สึกที่มันเกิดจากการสัมผัสที่มันเป็นสัมผัสละเอียด เราจะรู้จะเห็นได้ด้วยตัวเองแม้แต่เราหลับ เราก็ตื่นขึ้นมาทุกครั้งเรียกว่าเราขับรถไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ทุกครั้งที่เราหลับเราก็สามารถรู้สึกตัวขึ้นมาได้อยู่ทุกที่ทุกเวลา เราไม่ได้หลับไม่ได้นอน เราหลับเราก็สามารถรู้สึกตัวขึ้นมาได้ เราก็เกิดความอัศจรรย์ ในจิตในใจเมื่อก่อนเราแต่เราไม่ได้สงสัยว่า ทำไมเราถึงตื่นขึ้นมาได้ทุกครั้ง ที่เราหลับแล้ว <coughs> ที่เราไม่ ที่เราวูบไปแต่เราสามารถรู้สึกตัวขึ้นมาได้ทุกครั้งไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยเป็นอะไร เกี่ยวกับการวูบการหลับในแต่เราหลับจริงๆหลับหลายครั้งไม่ใช่ว่า หลับ แทบจะหลับทุกวันที่เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่เราก็รู้สึกตัวขึ้นมาได้อยู่ตลอดเรียกว่า เราก็อัศจรรย์กับสิ่งเหล่านี้เพราะ คนอื่นถ้าเป็นคนอื่นเขาก็คงจะ หลับและขับรถตกข้างทางเกิดอุบัติเหตุไป ตาม บุญตามกรรมแต่เราเชื่อเรื่องของ บุญบารมีเราเชื่อเรื่องของ จิตใจที่มีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาจิตใจที่มีบุญมีกุศล สิ่งที่มีฤทธิ์มีอำนาจก็จะตามปกปักรักษาคุ้มครองเรานี่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันอัศจรรย์ ทางจิตทางวิญญาณสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราขับรถอยู่ กับเทรลเลอร์อยู่ใน วิ่งตู้ จากลาดกระบังไปแหลมฉบัง เราขับรถอยู่ถนน สายมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด เราง่วง เรารู้ว่าเราออกจากลาดกระบังไป เราจะวิ่งไปพักตรงจุดพักรถ อยู่ตรง <coughs> ปั๊มน้ำมันอยู่ที่จุดพักรถในมอเตอร์เวย์ถนนหมายเลขเจ็ด เราง่วงเต็มที่แล้วเราว่าจะขับไปถึงปั๊มเพื่อที่จะไปซื้อเครื่องดื่มเพื่อที่จะไปล้างหน้าล้างตานี่เรียกว่าแต่ว่าเรา ไปไม่ถึง เราหลับเราวูบไปซะก่อน <coughs> เรารู้ว่าเราหลับเราวูบไปแล้ว แต่ว่า รถของเราไปจอดอยู่ ข้างทาง ปกติ ถ้าเป็นเราถ้าเป็นตัวเราถ้าเป็นจิตใจวิญญาณของเราจริงๆเราจะไม่เอารถไปจอดข้างทาง ซ้อนกับคันอื่นแต่ วันนั้นเราเอารถไปจอดซ้อนกับคันอื่นเพราะปกติที่จอดข้างทาง จะไม่ค่อยมีการจอดรถที่มันซ้อนกันมันจะจอดกันเรียงกันเป็นแถวเรียงกันเป็นแถวไปตาม <coughs> ที่อยู่ข้างทางที่เป็นที่พักรถที่จอดรถ แต่วันนั้นเรารู้ว่าเราวูบไปแล้ว เราไม่รู้สึกตัวแล้วแต่เรามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ รถของเราไปจอดอยู่ข้างทางแล้ว เรารู้สึกตัวขึ้นมา ทีแรกก็นึกว่ามันเกิดอุบัติเหตุเพราะเรารู้ว่าเราวูบไปแล้ว เรารู้สึกตัวขึ้นมาก็เห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เราก็คิดว่ารถเราน่ะเกิดอุบัติเหตุแล้ว แต่พอเราตั้งใจมองจริงๆรถเราไปจอดอยู่ในที่จอด พักข้างทาง แต่ว่าไม่ได้จอดอยู่ในสภาวะที่ต่อแถว แต่ว่าไปจอดซ้อนคันอื่น เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เรารู้ว่าทำให้เรารู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่ สิ่งที่เรา ตั้งใจที่จะไปจอดอยู่อย่างนั้นและมันไม่ใช่เราแน่นอนมันไม่ใช่จิตดวงนี้แน่นอนที่ สามารถบังคับรถ ไปอยู่ตรงนั้นได้เรียกว่ามันไม่ใช่เราแน่นอนเพราะจิตใจดวง วิญญาณที่มาขับรถแทนเราเน่ะมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ความคิดของเราแน่นอนที่จะเอารถไปจอด ซ้อนคนอื่นเพราะเราไม่เคยจอดรถซ้อนคันอื่นทุกครั้งที่เราจอดรถ ไม่ว่าจะ หลับไม่ว่าจะพักแต่เราจะไม่เอารถไปจอดซ้อนคันอื่นในที่จอดข้างทางในจุดพักรถแต่วันนั้นรถของเรามันไปจอดซ้อนคันอื่น และเรารู้สึกตัวขึ้นมาเราก็เห็นว่ารถเรามันจอดอยู่ข้างทาง ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุแล้ว เราคงจะเกิดอุบัติเหตุชนกันแล้ว เพราะเรารู้ว่าเราหลับไปแน่นอนแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราหลับแล้วเพราะเราง่วงเราไม่ไหวแล้วมันวูบมาหลายครั้ง จนมันไม่ไหวจริงๆเพราะเราฝืนเราฝืนที่จะไปให้ถึงปั๊ม เราฝืนที่จะไปให้ถึงจุดพักรถแต่ว่ามันไปไม่ถึงมันวูบเสียก่อน แต่เราวูบไปแล้วเราตื่นขึ้นมาเราก็คิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วเพราะเราวูบไป เราไม่รู้สึก เพราะเราไม่ไหวจริงๆตอนนั้นนี่เรียกว่าเรารู้สึกตัวขึ้นมารถมันก็จอดอยู่ข้างทางแต่ว่ามันจอดซ้อนอยู่คันอื่นอยู่ ในที่จอดข้างทาง เรารู้ว่าไม่ใช่เราแน่ๆที่ขับรถเข้าไปจอดอยู่ข้างทาง ไม่ใช่จิตใจไม่ใช่ความคิดของเราแน่ๆที่เอารถไปจอดซ้อนกันอยู่กับรถคันอื่น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงทำให้เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงสิ่งที่คอยตามรักษาตามคุ้มครองสภาวะของสัตว์ที่อยู่เบื้องบนนี่เรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยกันในการอยู่ร่วมกันทำให้เรารู้ว่า คนที่เคยสร้างบุญสร้างบารมีไว้ จะแคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่ามันจะมีสิ่งที่มาคอยปกปักรักษาคุ้มครองเราด้วยบุญด้วยกุศลที่เราเคยสร้างที่เราเคยทำมาเราจะมีพรรคพวกมีเพื่อนพ้องบริวารที่เป็นกายทิพย์ที่เป็นสิ่งที่มันเหนือ จิตใจมนุษย์ธรรมดาที่จะรู้จะเห็นจะเข้าใจได้มันเป็นสิ่งที่มันเหนือวิสัยที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันสัมผัสได้ด้วยจิตใจวิญญาณสัมผัสได้ด้วยประสบการณ์จากการประพฤติปฏิบัติจากการสร้างกุศลคุณงามความดีใส่ตัวไว้สิ่งเหล่านี้ก็จะตาม คุ้มครองเราเรียกว่าเราจะมีบริวาร เราจะมีสิ่งพวกนี้ตามคุ้มครองเราเราไม่ต้องไปสวดไปอ้อนวอนเราไม่ต้องไปทำพิธีกรรมอะไรต่างๆแค่เราเป็นคนมีศีลมี ทานมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเป็นคนที่รู้จักเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาแก่เพื่อนมนุษย์ แก่เพื่อนสรรพสัตว์ด้วยกัน เราเป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้ก็จะตามคุ้มครองเราเองเราไม่ต้องไปทำพิธีกรรมอะไรมากมายเราไม่ต้องไปสวดไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มา ตามปกปักรักษาคุ้มครองเราถึงเราจะไปสวดไปอ้อนวอนแต่ถ้าเราไม่มีบุญกุศลอยู่ในจิตในใจมันก็ไม่มีอะไรมาคุ้มครองเราได้ เพราะเราจะรู้จะเห็นด้วยความจริงก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นคนมีจิตใจเมตตามีความกรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นจริงๆเรามีเพื่อนเพื่อนเพื่อพ้องบริวารที่เป็นสิ่งที่มันเป็นกายทิพย์สิ่งที่มันเป็นสิ่งละเอียดเรียกว่าสิ่งที่มันติดตามปกปักรักษาคุ้มครองเราด้วยจิตใจที่รู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลรู้จักควบคุมไม่เบียดเบียนใครช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในหมู่มนุษย์และเทวดา ในภพละเอียดสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันจะตามคุ้มครองเราเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะมีบุญมีวาสนาจิต สภาวะจิตใจที่เป็นบุญกุศลพวกเทวดาที่ตามปกปักรักษาคุ้มครองเราเขาจะมีฤทธิ์มีอำนาจสามารถช่วยเหลือเราได้ตามบุญตามวาสนาถ้าเราเป็นคนมีบุญมีวาสนาสิ่งเหล่านี้ก็จะตามปกปักรักษาคุ้มครองเราเองเราไม่ต้องไปทำพิธีอ้อนวอน สิ่งต่างๆในโลกนี้แค่เรามีจิตใจเมตตามีจิตใจกรุณามุทิตาอุเบกขามีจิตใจที่รู้จักให้ทานรักษาศีลฝึกจิตใจให้มันเป็นสมาธิฝึกปัญญาให้เห็นสัจจะให้เห็นความจริงเรียกว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะตามแสดงนิมิตให้เราได้รู้ได้เห็นปกปักรักษาคุ้มครองเราจากสัตว์เบื้องล่างเบื้องต่ำ สัตว์ที่มี ความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนในภพเบื้องล่างเบื้องต่ำที่เป็นกายทิพย์ แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีบุญมีกุศลสิ่งที่ปกปักรักษาเราก็จะเป็นสิ่งที่มันมีฤทธิ์มีอำนาจในการคุ้มครองปกปักรักษาจิตใจของเราถึงเราจะหลับถึงเราจะวูบแต่เราก็สามารถสลัด สติคืนมาได้ทุกครั้ง แต่ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ศึกษาจนมาถึงวันนี้เราก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจว่าทำไมมันจึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ที่เรามารู้มาเห็นมาเข้าใจในภายหลังเราจึงรู้จึงเข้าใจว่ามันมีสิ่งที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองเราอยู่ไม่ว่าเราจะไปอยู่ไหนทำอะไร ถ้าเป็นคนมีศีลมี คุณธรรมในจิตในใจ สิ่งเหล่านี้ก็จะตามปกปักรักษาคุ้มครองเราเอง พวกสัตว์เบื้องล่างเบื้องต่ำที่มันเป็นสิ่งที่เป็น อัปมงคลจะไม่มารบกวนเราได้ เพราะสิ่งที่ปกปักรักษาคุ้มครองเราก็จะมีแต่พวกที่มีฤทธิ์มีอำนาจ ในชั้นสูง เรียกว่ามันเกิดมาจากจิตใจที่มีคุณธรรม จิตใจที่มีความเมตตาความกรุณาในการช่วยเหลือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันในการที่เราเคยช่วยหมู่สัตว์ไว้ในอดีตชาติ เราเคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากมาย สิ่งที่ติดตามปกปักรักษาคุ้มครองเรามันก็มีฤทธิ์มีอำนาจ เรียกว่าเราผ่านรอดพ้นอันตรายมาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะบุญกุศลที่เราเคยสะสมที่เราเคยสร้างไว้ มันตามมาปกปักรักษาคุ้มครองเราจนถึงภพนี้ชาตินี้ เพราะเราเคยสร้างไว้ในอดีตชาติ เราเคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะแยะมากมาย เราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลพวกเรามนุษย์และเทวดา อินทร์พรหมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เราเป็นผู้ที่มี เคยฝึกฝนสมาธิเคยฝึกฝนจิตให้มีความสงบระงับตั้งมั่นมาแล้วหลายภพหลายชาติ เราเป็นผู้ที่สร้างทานบารมี สร้างศีลบารมี สร้าง สมาธิสร้างปัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแล้วในอดีตชาติ เพราะฉะนั้น เราก็ควรที่จะสร้างไว้ให้มันเป็นสิ่งที่ ประดับจิตประดับใจของเราไป มันจะมีสิ่งที่มาคอยปกปักรักษาคุ้มครองเราได้ด้วยบุญกุศล มันไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปขอสิ่งใดในโลกนี้ ไม่ต้องไปทำพิธีเสริม ชะตาเสริม <coughs> สิ่งต่างๆให้ตัวเองด้วยความโง่ความหลง แค่จิตใจของเรามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่เพื่อนมนุษย์แก่สรรพสัตว์ในโลกด้วยกัน เราก็จะรอดพ้นจากภัยอันตรายด้วยบุญด้วยบารมีที่ทำให้เรา รอดพ้นจากภัยอันตรายได้ นี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากสภาวะจิตใจที่มันมีบุญมีกุศล เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลใส่จิตใส่ใจของเราไว้ เมื่อเราตายไปจะไปเกิดภพไหนชาติไหน เราก็จะมีพวกพ้องบริวารที่เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีอำนาจอยู่ในภพเบื้องสูง ถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลไว้ เราก็จะมีฤทธิ์มีอำนาจอยู่ในภพเบื้องสูง ข้าทาสบริวารของเราก็จะเป็นพวกที่มีบุญมีบารมี มีแต่สิ่งที่มาคอยตามปกปักรักษาคุ้มครองเราด้วยบุญด้วยกุศลที่เราเคยสร้างไว้ เรียกว่าเราต้องสร้างบุญสร้างกุศล ไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะเกิดภพไหนชาติไหน ถ้าได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ได้มาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลใส่จิตใส่ใจไว้ เมื่อเราตกอยู่ในสภาวะคับขัน มันก็จะมีสิ่งที่ตามไปช่วยเรา ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน เราก็จะไม่มีสิ่งที่เป็นอัปมงคลเข้ามาใกล้ในสภาวะจิตใจของเรา เราก็จะมีแต่สิ่งที่มีบุญมีฤทธิ์มีอำนาจที่สูงคอยปกปักรักษาคุ้มครองเรานี่เรียกว่าไม่ว่าเราจะ เหนื่อยเหนื่อยเมื่อยล้าไม่ว่าเราจะหลับไปกี่ครั้งกี่รอบ เราก็สามารถสะดุ้งและเกิดสติขึ้นมาได้ทุกครั้ง ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศล ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง เราคงไม่รอดมาถึงทุกวันนี้ นี่เรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยกันของสิ่งมีชีวิตที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มันสามารถสัมผัสได้ด้วยจิตวิญญาณที่เกิดจากความสงบภายใน เราถึงจะรู้จะเข้าใจเรื่องของบุญ เรื่องของบาปของกรรมเป็นอย่างดี เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดในภพนั้นภพนี้ นี่เรียกว่ามันเป็นผลมาจากการประพฤติปฏิบัติ เราจะรู้แจ้งสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง เราจะรู้จะเข้าใจสิ่งที่ตามปกปักรักษาคุ้มครองเรา